สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อังจะพามากินอาหารญี่ปุ่นโอชิเน่นะคะ ในขณะที่เรารอรายการอาหารเราจะมาเซลฟี่รอนะคะ ค่ะ โอเค รายการอาหารมาแล้ว วันนี้จะเป็นปลาทูน่านะคะ ก็คือโอโทโร่ แล้วก็จะเป็นปลาเนื้อขาว แล้วก็จะเป็นปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็ซาซิมิหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลย ชิ้นที่หนึ่ง อังเลือกเป็นเนื้อปลาทูน่านะคะ ค่ะ คำใหญ่ๆกันไปเลย จิ้มน้ำจิ้มใส่วาซาบิเยอะๆ ค่ะ ฉุนนิดนึงนะคะ เสี่ยก็จะเน้นเนื้อหมูนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นแซลมอนนะคะ ส่วนอังไม่ถนัดเลยค่ะ เนื้อแซลมอนนะคะ อังจะกินเป็นปลาเนื้อแดง เอ้ย ไม่ใช่สิคะ จะเป็นปลาทูน่านะคะ ก็โอเคอยู่นะคะ อร่อยมากนะคะ หากท่านใดสนใจแวะเข้ามาทานได้ที่ร้านโอชิเน่ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ โอเค ก็จะมีเป็นน้ำซุปสองรายการนะคะ จะเป็นน้ำซุปหม้อดำ แล้วก็จะเป็นน้ำใสนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์นะคะ ดิบนะคะ ง่ำ โอเค อร่อยแล้วค่ะ ส่วนเสี่ยก็จะกินเป็นปลาหมึกนะคะ แล้วก็เป็นสันคอหมูนะคะ บำรุงหน่อย เขากลัวเขาผอม มันก็จะเป็นกินเป็นกุ้งสดนะคะ ชิ้นที่สามแล้วนะคะ ชิ้นที่สามแล้วนะคะ กินเข้าไปค่ะ พรุ่งนี้ค่อยลดค่ะ แต่ว่าไม่น่าอ้วนนะคะ กินปลาทูน่า เพราะอังเช็คดูใน Google ดูแล้วว่าปลาทูน่าไม่ทำให้เราน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ อังก็เลยโซ้ยใหญ่เลย อันนี้ก็คือหัวไชเท้านะคะ อร่อยนะคะ มันจะฟินๆนิดนึงนะคะ หัวไชเท้ามีประโยชน์ก็คือทำให้ร่างกายข้างในเราเย็น เพราะตัวอังเป็นคนตัวร้อนนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ ขึ้นจมูกนิดนึง ตามด้วยหัวไชเท้านะคะ รายการต่อไปเราจะมากินหอยนางรมทรงเครื่องนะคะ ตัวละ 50 บาท อังมองว่าโอเคอยู่เนาะ ตัวเบ้อเร่อเลย หอยตัวเท่าฝ่ามือนะคะ จะมีไข่ปลาแซลมอน จะมีพริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันเลย คำที่หนึ่งค่ะ เอาให้ไหวนะคะ คุณอังศุมาลิน โอเค อย่าคายนะคะ ซดน้ำจิ้มไปทีนึง กันเลี่ยนนะคะ ไม่ไหวนะคะ ลองไม่ไหว ไม่ไหวก็เอาให้เสี่ยกินค่ะ เห็นว่าเสี่ยเป็นคนชอบกินหอย ซดเลยค่ะ เสี่ยซดหอยเลยค่ะ ของชอบเขาอยู่แล้ว อังก็ซดค่ะ อังก็ชอบหอย แต่ว่าตัวใหญ่ไป อังอาจจะเลี่ยนนิดนึง คำที่สองค่ะ ตกแต่งในกะละมัง น่ากินมากๆ นะคะ อังต้องขออนุญาตเรียกว่ากะละมังนะคะ มีรสชาติแซ่บนะคะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดนะคะ เครื่องเคียงของอังก็จะมีน้ำจิ้มแจ่ว น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ มีโชยุแล้วก็วาซาบินะคะ อันนี้จะเป็นปลาเนื้อขาวนะคะ ลองกินดู รสชาติใช้ได้ค่ะ มันจะฟินๆนิดนึง ตามด้วยหัวไชเท้าเหมือนเดิมนะคะ ตามด้วยหนวดปลาหมึกยักษ์ชิ้นที่สองของอังค่ะ กินเข้าไปเลยค่ะ พรุ่งนี้ค่อยลดเนาะ ซดน้ำซุปไปทีนึงค่ะ น้ำซุปดำ มันจะมีรสชาติหวานๆนะคะ หอมๆนะคะ ต่อด้วยปลาทูน่านะคะ โอโทโร่ ชิ้นที่ 5 แล้วนะคะ กินเข้าไปเลยค่ะ แต่ใส่หมดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคืนซากนะคะ ต้องใส่ทีละครึ่งนะคะ ยัดเข้าไปเลยค่ะ เสี่ยก็ซดหอยใหญ่เลยนะคะ ถึงกับน้ำตาไหลนะคะ วาซาบิทำเหตุนะคะ วาซาบิเป็นเหตุนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยำสาหร่ายนะคะ สาหร่ายทรงเครื่องนะคะ รสชาติก็จะหวานๆ กรึบๆนิดนึงนะคะ อร่อยฟินดีเหมือนกันนะคะ เสี่ยก็จะโซ้ยกุ้งใหญ่ กินกุ้งหมดไปเกือบจะ 50 ตัวแล้วค่ะ กินไปพูดไปชีวิตช่างมีความสุขเหลือเกินค่ะ ชิ้นที่ 6 แล้วค่ะ โอเคค่ะ ชิ้นที่ 6 กินเข้าไปค่ะ ทูน่าไม่มีไขมันนะคะ ใส่วาซาบิเยอะระวังสำลักนะคะ คุณอัง กัดเข้าไปเลย สาหร่ายตามเข้าไป 1 คำค่ะ กันเลี่ยนนะคะ ตามด้วยอูด้งของอาหารญี่ปุ่นนะคะ เรามาดูกันว่าอูด้งเป็นรสชาติยังไง ก็ครั้งแรกของอังเหมือนกันนะคะ ที่ได้สั่งอูด้งมาชิมนะคะ เดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวอังจะบอกนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง เรามาเริ่มชิมกันเลย เอาวาซาบิใส่ในน้ำซุปที่เขาเตรียมมาให้นะคะ คนคนคนให้เข้ากัน เอาเส้นอูด้งจุ่มนะคะ หรือจะเอาราดก็ได้นะคะ ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อังก็เดาๆมั่วๆไปเนาะ โอเค ได้ทีแล้วก็ตักใส่ปากได้เลย แตกต่างจากเส้นมาม่าบ้านเราไหม ลองดูซิ เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ อร่อยค่ะ ก็จะจืดๆเหมือนลอดช่องนิดนึง เหมือนกินลอดช่องกับน้ำปลาหวานนะคะ <laughs> ส่วนเสี่ยก็เมา เขาเรียกอะไรนะ โซ้ยใหญ่เลยค่ะ ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ ค่ะ ได้เวลาแล้ว เรากินเสร็จแล้ว เราจะมาบอกว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะ 19 ปีเราก็ยังรักกันเหมือนเดิม และจะรักกันตลอดไปนะคะ เราออกจากสวนกล้วยเราก็รีบมาเลย ไว้พี่ๆติดตามชมอังตอนต่อไปด้วยนะ